ทดสอบ สวัสดีค่ะนักเรียนคะวันนี้เดี๋ยวครูจะมาพานักเรียนออกแบบเว็บไซต์นะคะ เราจะเริ่มที่ header นะคะสร้างหัวเว็บไซต์นะคะเริ่มต้นนะคะให้นักเรียนไปที่แอปพลิเคชัน Chrome นะคะแอปพลิเคชัน Chrome จากนั้นนะคะเราจะต้องเปลี่ยนมุมมองนะคะ ตอนนี้มุมมองของ Google ของเรานะคะ เป็นมุมมองของโทรศัพท์นะคะสำหรับคนที่ใช้ Android นะคะ เราจะเปลี่ยนให้เป็นมุมมอง Desktop ไปที่จุด 3 จุดด้านบนนะคะจากนั้นนักเรียนก็เลื่อนเป็นเว็บไซต์เวอร์ชัน Desktop นะคะติ๊กเครื่องหมายถูกจะสังเกตว่าหน้าจอมันจะตัวเล็กลง เพราะว่าอันนี้คือหน้าจอเหมือนกับที่อยู่ในคอมพิวเตอร์เลยนะคะส่วนใครที่ใช้ iOS นะคะ มันก็จะมีให้นักเรียนเปลี่ยนอยู่นะคะ อยู่แถบด้านบนนี่แหละค่ะ แถบด้านบนของURL นะคะต่อไปนะคะ เราก็ไปที่จุด 9 จุดนะคะ เพื่อที่จะเข้า Google Site นะคะแอปจุด 9 จุดนะคะ บัญชีที่นักเรียนใช้นะคะ จะต้องเป็นบัญชีของโรงเรียนบุญเหลือนะคะจากนั้นนักเรียนเลื่อนมานะคะ นักเรียนก็ไปที่คำว่า Site นะคะคำว่า Site คำว่า Site คลิก 1 ครั้งนะคะโอเค มาแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะสร้างเว็บไซต์นะคะ ตอนนี้ของนักเรียนก็จะเป็นว่างเปล่าเนาะ ยังไม่มีเนาะ ยังไม่มีเว็บไซต์นะคะของครูมันจะเป็นสองชื่อเนาะสองบัญชี เมื่อคลิกเข้ามาก็อีกบัญชีหนึ่งก็จะต้องสลับบัญชีเนาะ สลับนะโอเคเวอร์ชันเดสก์ท็อปโอเค ถ้าเป็นของนักเรียนนะ ของนักเรียนก็จะเห็นแค่ส่วนด้านบนนะคะ ส่วนด้านบนก็คือยังมีว่างอยู่เนาะ แต่ว่าของครูได้สร้างมาแล้ว2อันเนาะ2อัน2เว็บแต่ว่ายังไม่ได้เผยแพร่นะโอเค ทีนี้สำหรับเราเข้ามาใหม่เนาะ นักเรียนก็ไปที่คำว่าว่างนะคะ เราจะเริ่มเว็บไซต์ใหม่กันนะคะ บวกเพิ่มคำว่าว่างนะคลิก1ครั้งนะคะ จากนั้นมันก็จะนำเราไปสู่หน้าที่สำหรับสร้างเว็บไซต์นะคะสำหรับสร้างเว็บไซต์ ก็โหลดอยู่เนาะ ทีนี้อันนี้คือองค์ประกอบอันนี้เราจะเห็นในหน้าตาของ หน้าเว็บของเรานะคะหน้าเว็บของเรา อันแรกนะคะอันแรกอันนี้จะเป็นหน้าแรกนะหน้าแรก ตอนนี้ด้านบนสุดเดี๋ยวครูจะ ซูมให้ดูเนาะ พลิกเป็น แนวนอนดีกว่านักเรียนก็จะเห็นเว็บไซต์ที่ไม่มีชื่ออันนี้คือยังไม่ได้ตั้งชื่อเว็บไซต์นักเรียนเราก็จะมาเปลี่ยนชื่อเว็บไซต์ของเรานะคะชื่อเว็บไซต์ของเรา เอาแบบจำไม่ง่าย นะคะ แล้วก็สะดุดตาเอ้ยไม่ใช่สะดุดตาสะดุดนะคะสะดุดเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีความน่าสนใจนะคะง่ายๆแต่มีความน่าสนใจ ครูก็จะตั้งชื่อว่า ครูจะทำ ของนักเรียนก็เอาเกี่ยวข้องกับเว็บไซต์ของนักเรียนนะ ของครูก็ my dog my a dog เดี๋ยว my a dog ไม่รู้หรอกว่าถูกหลักหรือเปล่านะแต่อยากตั้ง <laughs> my a dog and a cat and a cat โอเค เรียบร้อยนะคะชื่อเว็บไซต์นะคะ my a dog and a cat มันก็จะมาอยู่ ในส่วนของ head นะคะ อยู่มุมนะอันนี้ก็คือ head นะชื่อของหน้าเรายังไม่มีชื่อของหน้าเลย ชื่อของหน้า ครูก็จะเอาเป็นพอเวลาเราจะเปลี่ยนนะ คลิกให้มันเกิดกรอบนะคะสีน้ำเงินแล้วมีจุด2จุดอยู่ด้านข้างนะคะแล้วก็มีดินสอ คลิกดินสอ ครูก็จะเป็นชื่อเดียวกันเลย มันมองไม่เห็นนี่เพราะว่า เป็นแนวนอนนะคะ เราก็จำเอานะใครถนัดทำเป็นแนวตั้งก็ได้นะคะ โอเค ได้แล้ว มันมองไม่เห็นขอกลับแล้วกัน ทำในโทรศัพท์ก็จะยากๆหน่อยนะคะ นี่ ไม่ได้เลยต้อง เอาใหม่ พิมพ์แนวนี้ก็แล้วกัน My a dog ชื่อหน้าเพจของครูนะคะ ห่างๆหน่อย and a cat โอ้อู อุ๊ยตายแล้วมัน เขาเรียกว่าอะไรอะตัวอักษรมันใหญ่เกินไปไม่สวยนักเรียนก็คลิกแช่ไว้นะคะแช่ไว้แล้วก็เลือกทั้งหมดนะคะเพื่อคลุมนะแล้วนี่ โอ้ยมันคือ แล้วก็ซูมเข้าไปครูจะซูมให้นักเรียนดูโอ้ไม่ แล้วนักเรียนก็เอาใหม่เอาใหม่ ครูจะปรับขนาดนะคะเลือกทั้งหมดแล้วก็เลือกขนาดตัวอักษรเนาะ เอาสัก36โอเค36โอเคยัง24 30โอ้ยังขึ้นไม่หมด ถ้าเป็นในคอมพิวเตอร์นะจุด2จุดเนี่ยมันจะสามารถลากออกไปได้นะ ขยายได้ แต่ว่าในโทรศัพท์มันก็จะทำยากหน่อยนักเรียนก็เลือกที่มัน เราก็ทำเท่าที่เรามีอุปกรณ์เนาะ ถ้าใครมีคอมพิวเตอร์ก็สามารถเข้าใช้งานได้นะคะ มันก็ใช้งาน จะใช้งานง่ายกว่านะคะง่ายกว่าโทรศัพท์เยอะเลยนะคะ ต่อไปนะคะนี่เราก็ได้แล้วเราได้อะไรเราได้ชื่อเว็บเราก็ได้ส่วนหัวละ ส่วนหัวแล้วนะคะ ทีนี้ เอ๊ะมัน ไม่สวยเลย เราก็สามารถเปลี่ยนได้นะคะส่วนหัวของเราเรามาดูตรงนี้มันจะมีคำว่าทีมนะคะด้านข้าง ซูมเข้าไปมีคำว่าทีมนะคะ มุมขวาบนนะคะทีม ก็จะมีทีมให้นักเรียนเลือกนะคะ ตอนนี้มันอยู่ในแบบไหน แบบเรียบง่ายเนาะ ไหนลองดูซิราบเรียบเป็นยังไง มาเลือกสีได้นะคะเลือกสีได้ สีเหลืองสีฟ้า สีชมพู สีเขียว สีชมพูดีกว่า มาเลือกได้นะคะแถบด้านล่างแถบด้านล่างให้เป็นสีอะไรนะคะ ความประทับใจทีมความประทับใจเอาทีมนี้ดีกว่า ทีนี้เราก็จะไปที่ รูปภาพมันไม่สวยเลยส่วนหัวของเราเราก็คลิกนะคะคลิก ในส่วนหัวนะ คลิกตรงที่มันเป็นสีดำๆเป็นกรอบรูปภาพนะคะมันก็จะขึ้นให้นักเรียนคำว่า เปลี่ยนรูปภาพกับประเภทส่วนหัว เรามาดูที่ประเภทส่วนหัวก่อน ตอนนี้มันอยู่ในรูปแบบของแบนเนอร์นะคะถ้าเราเลือกแบนเนอร์แบบใหญ่ มันก็จะกว้างขึ้น ถ้าแบบหน้าปกเต็มเลยเต็มเลยนะคะเต็มเลย ชื่อเรื่อง โอ้นิดเดียว นี่มีแค่ชื่อเรื่องแบบนี้ กับแบนเนอร์แบนเนอร์เราสามารถใส่รูปภาพได้ ชื่อเรื่องเราใส่รูปภาพไม่ได้นะ มันก็จะมีแค่ชื่อนะเราก็เลือกเป็นแบบแบนเนอร์นะคะโอเค แล้วเราก็มาเลือก โอ้ยรูปไม่สวย เปลี่ยนรูปนะคะ เปลี่ยนรูปภาพ มีอยู่สองอย่าง เลือกรูปภาพที่มี ก็คือเขาจะมีแคตตาล็อกให้เราเลือก แคตตาล็อกหรือแกลเลอรี่เนาะ แกลเลอรี่ให้เลือก เลือกรูปแบบไหน เลือกแล้วก็กดเลือกนะ มันจะยังไม่เปลี่ยนนะ ถ้านักเรียนไม่กดเลือก Cat a dog ก็ไม่มีเกี่ยวกับน้องหมาน้องแมวเลย หรือนักเรียนจะไปที่คำว่า สมมุติครูพาเลือกในนี้ก่อนแล้วกัน เลือกอันนี้ กดเลือกนะคะ เปลี่ยนแล้วนะคะ เปลี่ยนแล้ว ง่ายๆนะ ง่ายๆ เอ๊ะ ไม่พอใจเปลี่ยนใหม่ดีกว่า วิธีที่หนึ่งเลือกรูปจากแกลเลอรี่ที่มีนะ มันก็จะช้าๆหน่อย เลือกรูปภาพนะคะ แกลเลอรี่ที่มีค้นหาบ้าง อันที่สองเลือกจากค้นหา ค้นหาจาก Google เนาะ dog and cat go มาแล้ว สมมุตินะจ๊ะ สมมุติว่าเรายังเด็ก เลือกรูปนี้ น่ารักนอนกอดกัน โอเค แล้วนักเรียนก็กดคำว่าเลือก มาแล้ว อันนี้แบบอันที่สองนะ อันแรกเลือกจากแกลเลอรี่ อันที่สองจากการค้นหา อันที่สาม เลือกจากในไดรฟ์ถ้าเรามีรูปในไดรฟ์ถ้าไม่มีก็เลือกจากอัปโหลด มีรูปในเครื่องโทรศัพท์ เราจะใช้รูปที่เราถ่ายมานี่แหละ มีแต่สลิปนะ เดี๋ยวเลือกรูปก่อน ครูก็มีแต่สลิปนี่รูปนี้สมมุติ จึงมาแล้วก็เลือก มาแล้วได้แล้ว My a dog and a cat อันนี้เราตอนนี้เราได้ส่วนหัวนะ ส่วนหัว ส่วนหัวได้อะไรได้ชื่อเว็บไซต์ แล้วก็ได้ชื่อเว็บของเรา แล้วก็ได้หน้านี้ หน้านี้เป็นหน้าแรกนะคะ ต่อไป ต่อไป เราจะใส่โลโก้นะคะ ไปตรงนี้นักเรียนคลิกคำว่าคลิกตรงชื่อเว็บตรงนี้นะ ตรงนี้นะ ตรงนี้ คลิกหนึ่งครั้งมันก็จะมีคำว่าเพิ่มโลโก้ที่ครูให้นักเรียนออกแบบโลโก้ โอ้ตายแล้วจะไปเอาโลโก้จากไหน เพิ่มโลโก้นะคะ รูปภาพแบรนด์การนำทาง เราก็อัปโหลด เราเป็นโลโก้ของเราเป็นรูปภาพแบรนด์นะรูปภาพแบรนด์ เป็นโลโก้ของเว็บเราเราก็เลือกอัปโหลด เราจะเอาไปเอารูปจากเว็บไม่ได้นะ เพราะว่า มันเป็นโลโก้ของเราเนาะเป็นเว็บของเราจะไปเอาจากเว็บไซต์คนอื่นมันก็ไม่เหมาะนะคะ ตอนนี้สมมุติว่าเราออกแบบ <laughs> เป็นรูปนี้ เดี๋ยวครูจะบอกเว็บที่ครูให้นักเรียนอัปโหลดไปแอปพลิเคชัน Canva ให้นักเรียนไปออกแบบโลโก้ในนั้น ได้แล้ว จะเป็นรูปโลโก้เล็กๆเนี่ย เป็นรูปภาพเล็กๆอยู่ข้างหน้าชื่อเว็บไซต์ของเรานะคะ สำหรับอันนี้ก็คือการ ตั้งค่าส่วนหัวเว็บไซต์นะคะส่วนหัวเว็บไซต์ ต่อไปเรามาดูที่ เราจะเพิ่มอะไรได้อีกนะในเว็บไซต์ที่มันต้องมีเลยนะคะก็คือมีส่วนหัว แล้วก็ส่วนท้ายนะคะ ส่วนท้ายดูได้ยังไงเมื่อนักเรียนนะคะดูด้านล่างเนาะ คลิกที่พื้นที่ว่างสีขาวด้านล่างนะคะนักเรียนจะเห็นคำว่าเพิ่มส่วนท้ายนักเรียนคลิกเพิ่มส่วนท้าย นะ มาละส่วนท้ายครูให้เพิ่มอะไรบ้างอุ้ยตา มือไปโดน ส่วนท้ายก็คือเป็นชื่อ ที่อยู่ที่ติดต่อนะคะของเรานะคะของเราผู้จัดทำเว็บไซต์หรือของคนที่จ้างเราทำเว็บไซต์นะ ครูให้นักเรียนตั้งเป็นชื่อนักเรียนเนาะ ครูก็ตั้งเป็นชื่อครู ครูให้นักเรียนตั้งเป็นชื่อนักเรียน แล้วก็ชั้น ทับ จุดจุดจุด แล้วก็เลขที่50อันนี้ของครูเด้อแล้วก็เป็น โรงเรียนบุญเหลือวิทยานุสรณ์ โอเคนะคะ ใครจะมีเบอร์โทรติดต่อก็ได้ อีเมล Facebook ก็ได้ เบอร์โทร เบอร์โทรอื่น เบอร์โทร ตืดตืดตืด อีเมล นะคะ อีเมล ตืดตืดตืด เรียบร้อย เรียบร้อยนะคะ มันจะใช้ยากนิดนึงนะ นักเรียนต้องใจเย็นๆนะคะ ได้แล้ว ส่วนท้าย เอ๊ะ ส่วนท้ายทำไมมันไม่มีสีสันเลย เราก็ อันนี้มันปิดตาอยู่ <laughs> เราคลิกพื้นที่ว่างนะคะ พอเราคลิกพื้นที่ว่างนะ มันก็จะมีถาดสีให้นักเรียนเลือก มาทางมุมซ้าย ถาดสี เลือก มีให้เป็นพื้นหลังจะเป็นข้อความการเน้นรูปภาพ เราเลือกเป็นรูปภาพ รูปภาพ มายัง รูปภาพ มันก็จะเลือกให้เป็นอัปโหลด อัปโหลดคือเอารูปในโทรศัพท์ เลือกรูปภาพก็คือเลือกรูปภาพที่มีในแกลเลอรี่ หรือว่า แกลเลอรี่ อันนี้คือมันมีในเว็บมาให้อยู่แล้ว หรือเราจะไปค้นหาก็ได้ ครูไปค้นหาเนี่ย Dog a cat <laughs> dog cat go เลือกรูปนี้ดีไหม สวยไหม รูปไหนน่ารัก นี่รูปนี้ดีกว่า เลือกเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนก็อย่าลืมคลิกคำว่าเลือกนะคะ นี่ อันนี้นะคะ ชึบ นี่ ได้แล้ว ส่วนหัว เนื้อหาตรงกลาง แล้วก็ส่วนท้าย อันนี้หน้าแรกนะ เอ๊ะ แต่ถ้าเราอยากตกแต่งนะ อยากตกแต่งหัวเพิ่ม ได้ไหม ได้นะคะ ได้ นักเรียนก็มาเปลี่ยนรูปเปลี่ยนอะไรแล้วแต่นักเรียนนะคะ ส่วนท้ายนะคะ วันนี้เอาแค่นี้ เอาแค่นี้ หลังจากนั้นนะคะ ให้นักเรียนแคปหน้าจอนะ แคปหน้าจอ แคปหน้าจอที่สำเร็จแบบนี้แหละ สำเร็จมีส่วนหัวส่วนท้าย อ่ะ ลองเป็นยังไง มันก็ไม่เห็นสองส่วนเลยแล้วเนาะ ให้เรียนแคปหน้าจอส่วนหัวส่วนท้ายนะ แล้วก็ส่งนะ ส่งใน Classroom นะคะ ถ้าใครส่งใน Classroom ไม่ได้ก็ให้ส่งในไลน์นะ แคปหน้าจอแล้วก็ไปส่งใน Classroom นะคะ เดี๋ยวครูจะตั้งให้นักเรียนส่งนะคะว่าส่ง header นะคะ ส่วนหัวนะ รูปภาพเนี่ยกรุณาเลือกรูปภาพที่เกี่ยวข้องกับชื่อเว็บไซต์ของตัวเองนะคะ โอเคนะคะ นักเรียนก็จะตาลายนิดนึงนะครูกลับไปกลับมานะ อันนี้คือ สำหรับวันนี้นะคะสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ เอาไว้แค่นี้